แม่หมอสมัครเล่น โดยฟองสนานจามรจันทร์ รีวิวดวงชะตาคุณอนุทินชาญวีรกูล ภาพที่ 1 คำทำนายลีลาชีวิตคุณอนุทินชาญวีรกูลปี 2568 ที่ให้ไว้ตั้งแต่ธันวาคม 2567 ภาพที่ 2 ดวงชะตาคุณอนุทินชาญวีรกูล กำเนิดอังคารที่ 13 กันยายน 2509 คาดหมายลัคนาสถิตราศีเมษ ดาวจรสำคัญทำมุมกับดวงชะตา ระหว่าง 24 สิงหาคม 2568 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2569 พระราหูจร 8 เดินในราศีกุม ทับพระเสาร์ดวงเดิม 7 พฤหัสบดีจร 5 เดินในราศีเมถุน พระเสาร์จร 7 เดินถอยหลังกลับเข้าราศีกุม ทำมุมพิเศษถึงพระราหูดวงเดิม 8 ที่กุมลัคนาที่ราศีเมษ ทักษาเดิมภูมิอังคาร ทักษาจร ระหว่าง 13 กันยายน 2567 ถึง 13 กันยายน 2568 ตกภูมิราหู ทักษาจร ระหว่าง 13 กันยายน 2568 ถึง 13 กันยายน 2569 ตกภูมิศุกร์ นับเป็นทุกข์อย่างหนึ่งของผู้เขียนที่ทำนายอะไรไว้ต้องแบกความรับผิดชอบตลอด ไม่กล้าทำนายแบบทิ้งๆขว้างๆหรือเอามันอย่างเดียว รวมทั้งดวงชะตาคุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วยที่ทำนายไว้ตั้งแต่ปลายปี 2567 แบบทำนายช้างออกม้า ทำนายม้าออกช้าง แต่ยังดีที่เป็นสัตว์สี่เท้าด้วยกันตามภูมิปัญญาแค่โหรสมัครเล่น เช่น ช่วงก่อนที่คุณเศรษฐาทวีสินจะหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และคุณแพทองธารชินวัตรจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อนั้น ผู้เขียนก็ไปปูดในรายการคนดังนั่งเคลียร์ที่ขณะนั้นดร.ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์ดำเนินรายการอยู่ว่าคุณอนุทินดวงดีจะได้เป็นนายก แต่โชคดีที่วันนั้นยังพูดต่อไปอีกประโยค แต่ไม่ค่อยมีคนสนใจ เพราะใส่ใจแต่ตำแหน่งนายกว่าหรือได้อะไรใหญ่ๆ ผลคือคุณอนุทินไม่ได้เป็นนายก แต่กลับได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูง ที่สำหรับระดับแม่หมอ แค่ข้าราชการบำนาญ 48 แล้วต้องใหญ่และปลื้มสุดๆแทน ในเมื่อได้ทำนายดวงชะตาของคุณอนุทินไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และได้โชว์คำทำนายตามรูปที่ 1 แล้ว ต่อไปนี้จะรีวิวดวงชะตาของท่าน ต่อยอดจากที่เคยทำนายไว้ คือช่วง 24 สิงหาคม 2568 ถึงสิ้นปี 2568 ยาวไปถึง 14 กุมภาพันธ์ 2569 ที่ผู้เขียนได้เคยพูดผ่านหลายรายการที่มาสัมภาษณ์ว่าถ้าคุณอนุทินไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีช่วงนี้ก็น่าจะหยุดเล่นการเมืองเพราะโชคใหญ่จะเริ่มเคลื่อนแล้วว่าเอาอะไรมาทำนายคือ 1. ระหว่างวันที่ 13 กันยายน 2567 ถึง 13 กันยายน 2568 อายุย่าง 59 ปี ทักษาจรตกภูมิราหูมีคำทำนายตามลิลิตทักษาพยากรณ์ทรงพระนิพนธ์โดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรีว่าหนึ่งในเหตุการณ์การใหญ่ที่จะเกิดในรอบปีวันเกิดคือมีเรื่องคับแค้นใจต้องพลัดพรากจากมิตรตามโฉลก ราหูทิศพายัพจิตแค้นคับวุ่นวายบ่สบายพลัดมิตรถือเอาผิดเป็นชอบศัตรูตอบทดแทน หวยที่ออกแล้วในชีวิตระยะนั้นคือถูกขอให้ทิ้งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปดำรงตำแหน่งอื่นแบบไม่เต็มใจสุดท้ายวันที่ 18 มิถุนายน 2568 ท่านก็นำพรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากรัฐบาลพลัดมิตรหรือพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดมาเป็นฝ่ายค้าน จึงก่อนจะถึงวันเกิดที่ 13 กันยายน 2568 ต้องรอดูว่าศัตรูหรือฝ่ายตรงข้ามใดจะทดแทนให้คุณท่านหรือไม่ตามลิลิตท่อนสุดท้ายที่ยังไม่เกิดคือศัตรูตอบทดแทน เกณฑ์ทักษาจรตกภูมิราหูเคยมีตัวอย่างเมื่อเร็วๆในดวงชะตาเมืองที่มีการตอบแทนกันไปมาคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะเป็นนายกรัฐมนตรีเคยรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลดโทษนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรมาแล้วแล้วพรรครวมไทยสร้างชาติที่พลเอกประยุทธ์ตั้งมาก็ได้เข้าเป็นหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ 2. ตั้งแต่ 24 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไปถึงสิ้นปี 2568 ยาวไปถึง 14 กุมภาพันธ์ 2569 เกิดปรากฏการณ์หากเสียลาภใดไปแล้วสู้แล้วจะได้กลับมาตามโฉลก ลาภคืนคง นรงเรามีชัยพระเสาร์จรเจ็ดเดินในราศีกุมภพที่ 11 ลาภะเกณฑ์นี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับทุกท่านที่ลัคนาสถิตราศีเมษที่หัวหน้าดาวร้ายจะอวยให้เป็นระยะสุดท้ายสำหรับรอบนี้ในลักษณะต้องยอมเสียไปก่อนหลังจากนั้นสู้แล้วจะได้กลับมาเพียงแต่อาจจะเปลี่ยนสภาพไปเช่นเสียหุ้นได้ปันผลหรือเสียคนรักเก่าก็ได้คนรักใหม่หรืออาจได้คนรักเก่ากลับมา ตัวอย่างที่เห็นคาตาคือเมืองรัตนโกสินทร์ที่แม้จะเป็นเกณฑ์อื่นเสาจร7ถึงพฤหัสบดีดวงเดิม5แต่อาการสู้แล้วได้คล้ายๆกันคือเสียดินแดนให้คนเขมรไปมากโหแบบไม่รู้ตัวแล้วก็เกิดเหตุการณ์ถูกรังแกก่อนสู้กลับแล้วได้พื้นที่11จุดกลับมาส่วนคุณอนุทินนั้นที่ผ่านมาคือท่านเสียเพื่อนพรรคร่วมรัฐบาลและตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปแล้วจึงระยะนี้ก็ต้องรอดูว่าท่านจะสู้จะได้มาในลักษณะใด แต่คาดว่าเป็นเหตุการณ์ของใหญ่อีกครั้งหนึ่งในชีวิต 3. โปะเชรอบนี้ช่วง 24 สิงหาคม 2568 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2569 ดาวคู่มิตรใหญ่ตรึงหรือสมาสับกันในดวงชะตาพระราหูจร 8 ทับพระเสาร์ดวงเดิม 7 และพระเสาร์จร 7 ถึงพระราหู 8 ดวงเดิมที่ตั้งอยู่ในราศีเมษอย่างน้อยเมื่อคู่มิตรเจอกับก็แช่มชื่นบ่มีโทษแถลงทันดาวมิตรคู่นี้ยังจะเป็นสื่อล่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าโชคเทวฤทธิ์หรือเทวดาให้โชคข้อใหญ่และสำคัญที่สุดในบรรดาที่มีอยู่ 6 อาการจากมากไปหาน้อยตามลำดับ รอแค่จังหวะดีๆดาวขนาดเล็กกว่ามาผสมโรงก็จะเกิดปรากฏการณ์ พิจะดูโชคใหญ่ในชันษา องค์อสุรินต้ององค์พระเสาราพระสุริยาต้องครูเป็นคู่คง เสาเล็งถึงอสุราท่านว่าไว้เป็นโชคใหญ่ช่วงนั้นดังประสงค์ ปกติมุมของดาวเช่นนี้เขามักจะได้เป็นใหญ่เป็นโตตามระดับวาสนาเช่น เป็นนายพลหรือผู้บริหารระดับสูงส่วนผู้เขียนก็ได้เป็นถึง 48 เกณฑ์นี้ของคุณอนุทินจะเคลื่อนคล้อยและแผ่วลงตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นต้นไประยะนี้จึงน่าจับตาคุณอนุทินชาญวีรกูลว่าจะได้อะไรกลับมาหลังจากเสียไปแล้วและจะเป็นระดับใด และขอยกวาทะของโหรภิญโญพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมาอ้างคือ เมื่อถึงเวลาก็จะรู้เอง รวมทั้งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ผู้เขียนหมายมั่นปั้นมือและวืดเอง2 ครั้งแล้วท่านก็วืดไป2 ครั้งด้วยเช่นกันเพราะท่านยังมีคู่แข่งอีกหลายคน แม่หมอสมัครเล่นโดยฟองสนานจามรจันทร์